สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำปั้นสิบหรือว่าปั้นขลิบไส้หมูหยองพริกเผานะคะ สูตรเคลือบเนยน้ำตาลค่ะ เปลี่ยนจากปั้นขลิบปั้นสิบธรรมดาให้เป็นปั้นขลิบเคลือบเนยน้ำตาล เพิ่มมูลค่าอัพราคา เพิ่มความอร่อยหอมเนยเข้าไปอีกนะคะ วิธีการปั้นจับจีบง่ายๆสวยๆให้แน่นดีไม่มีแตกเวลาทอดค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอน แป้งกรอบอร่อยกรอบนานด้วยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นเราจะมาทำในส่วนของตัวไส้หมูหยองกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีหมูหยองค่ะ ใครจะใช้หมูหยองอย่างเดียว หรือหมูหยองผสมไก่ก็ได้ ใครจะใช้แบบเส้นใหญ่ๆ หรือเส้นฝอยๆแบบนี้ก็ได้ มีหลากหลายยี่ห้อหลายแบบเลือกเอาตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำพริกเผาค่ะ แบบทำเบเกอรี่นะคะ จะมีความหวานอยู่แล้ว หมูหยองที่เราใช้วันนี้จะผสมน้ำตาลมาอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดใครใช้แบบที่ไม่ผสมน้ำตาล ก็สามารถใส่น้ำตาลไปในส่วนผสมได้เลยนะคะ หอมแดงซอยค่ะ แล้วก็เกลือป่น ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดเตาไฟอ่อนใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนดีใส่หอมแดงซอยลงไปนะคะ เจียวด้วยไฟอ่อนให้หอมแดงสุกเหลืองดีก่อนค่ะ พอเราเจียวหอมของเราสุกเหลืองได้ที่ดีแล้ว จากนั้นให้เราใส่น้ำพริกเผาลงไปเลยนะคะ คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ พอละลายเข้ากันดีแล้วก็ปิดเตาได้เลยนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ คนให้เกลือละลายดีก่อน จากนั้นให้เราใส่หมูหยองของเราลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราปิดเตาแล้วนะคะ แล้วก็ผัดคนคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเราคนคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไม่แห้งแล้วก็ไม่แฉะเกินค่ะ ถ้าเกิดเราใส่น้ำพริกเผาเยอะเกินไปฉ่ำแฉะเกินไป เวลานำไปปั้นห่อไส้เวลาทอด จะทำให้แป้งแตกทะลุได้นะคะ น้ำมันจะดำจะคล้ำค่ะ เอา แห้งประมาณนี้พอฉ่ำประมาณนี้พอนะคะ จากนั้นก็นำไปเทใส่ชามพักไว้ให้อุ่นสักหน่อย เดี๋ยวเราเข้าไปปั้นเป็นก้อนเตรียมไว้กันค่ะ พอไส้ของเราเริ่มเย็นตัวดีแล้ว ก็ให้เราจับ มาปั้นเป็นก้อนเล็กๆเตรียมไว้นะคะ ส่วนใครจะทำก้อนเล็กก้อนใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ใส่ถาดพักไว้ค่ะ ต่อไปเราจะมาเตรียมในส่วนของตัวแป้งห่อขนมปั้นขลิบของเรานะคะ เตรียมชามผสมค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งสาลี ยี่ห้อไหนก็ได้ เลือกเอาตามชอบได้เลยค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เราจะปรุงรสนิดหน่อยพอเพื่อไม่ให้แป้งจืดเกินนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอเราคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว จากนั้นให้เราใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไปค่ะ ตามด้วย น้ำปูนใส เพิ่มความกรอบนานนะคะ ใครไม่มีใส่น้ำเย็นจัดแทนก็ได้ แต่ถ้าเกิดได้น้ำปูนใสจะทำให้แป้งของเรากรอบอร่อยกรอบนานเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆคน ค่อยๆนวดให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะคะ พอเรานวดจนแป้งของเราเนียนได้ที่ดีแบบนี้แล้ว และปิดคลุมไว้ค่ะ ไม่ให้อากาศเข้าเดี๋ยวแป้งจะแห้งนะคะ ใครไม่มีก็ใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำพอหมาดปิดคลุมไว้ก็ได้ หรือฝาหม้อฝาอะไรปิดไว้ก็ได้ค่ะ เราจะพักแป้งไว้ก่อนประมาณ 20-30 นาทีให้แป้งเซ็ตตัวดีก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวน้ำตาลเคลือบเตรียมไว้ก่อนนะคะ ตั้งหม้อเปิดเตา ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เนยค่ะ คนให้เนยให้น้ำตาลละลายเข้ากับน้ำดีค่ะ พอเราคนทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ ก็ปิดเตาได้เลยนะคะ แค่นี้เราก็ได้เนยน้ำตาลไว้เคลือบตัว ปั้นสิบปั้นขลิบของเราละค่ะ พอเราพักแป้งของเราครบเวลา 30 นาทีแล้วนะคะ มือล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดใส่ถุงมือจะ ทำยากค่ะ ขลิบยากกว่า ดึงแป้งมาค่ะ ใครจะเด็ดแป้ง เป็นลูกเล็กๆ เตรียมไว้ก่อนก็ได้ หรือจะเด็ดไปห่อไปก็ได้ นำแป้งที่เราเด็ดมาเตรียมไว้ นำมาคลี่ออกให้ บางๆนะคะ จากนั้นวางไส้หมูหยองที่เราปั้นไว้ลงไป จับแป้งรวบมาค่ะ แล้วก็บีบชายแป้ง ให้แนบชิดติดกันดีนะคะ บีบให้ติดกันดีให้บางๆหน่อย จากนั้นบีบค่ะ บีบแล้วก็กด บีบแล้วก็กด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ให้เป็นลายสวยดี พอสุดแล้วก็ หนีบไว้แบบนี้นะคะ วิธีปั้นสิบปั้นขลิบง่ายๆสวยๆค่ะ พอเราปั้นขลิบของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ กว่าเราจะปั้นเสร็จจะเห็นว่าแป้งที่เราวางเรียงไว้จะมีความใสขึ้นนะคะ จะมีความตึงๆแห้งๆขึ้นแล้วค่ะ เราจะต้องพักไว้ให้แห้งตึงแบบนี้ดีก่อน เราค่อยไปตั้งน้ำมันเตรียมทอดนะคะ จะทำให้แป้งของเรากรอบอร่อยดีค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันพอร้อนได้ที่เบาไฟลงเหลือไฟกลางค่ะ แล้วก็ใส่ปั้นขลิบของเราลงไปทอดเลยนะคะ มันคนตลอดคนเรื่อยๆค่ะ ทอดต่อจนปั้นขลิบของเราสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการเลยนะคะ พอเราทอดปั้นขลิบของเราสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการแล้วก็ตัก ขึ้นใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะคะ น้ำมันใสดีไม่มีแตกนะคะ สวยดีแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เราเบาไฟลงเหลือไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่ปั้นขลิบที่เราทอดไว้รอบแรกใส่ลงไปค่ะ จากนั้นตามด้วย น้ำ เนยน้ำตาลของเรานะคะ พอน้ำมันฟูๆลดน้อยลงเหลือฟูเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ให้เราตากขึ้นใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยค่ะ นี่ปั้นขลิบของเราก็จะมีความเงางาม สีสวยขึ้นดีแบบนี้เลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เปลี่ยนจากปั้นขลิบธรรมดาให้เป็นปั้นขลิบเคลือบเนยน้ำตาล เพิ่มมูลค่าเพิ่มราคาเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ ผึ่งไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นสนิทน้ำตาลก็จะเซ็ตตัว พอปั้นสิบปั้นขลิบของเราเย็นสนิทน้ำตาลที่เคลือบก็จะ กรอบดีนะคะ แห้งดี พอเย็นสนิทแห้งดีแล้ว เก็บใส่ถุงใส่กระปุกปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ทานได้นานเป็นเดือนโดยที่ไม่เน่าไม่เสียเลยนะคะ กรอบอร่อยเหมือนเดิมค่ะ แป้งกรอบอร่อย หอมเนยเคลือบข้างนอก ไส้หมูหยอง ฉ่ำกำลังดีสีสวย เงาแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ